EGA สำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ ได้พัฒนาระบบอีเมลสำหรับภาครัฐขึ้น คือ Mail.go.thai ทำให้หน่วยงานภาครัฐได้ใช้บริการอีเมลที่มีมาตรฐาน ง่ายต่อการใช้งาน สร้างความสะดวกในการแชร์ข้อมูล เพิ่มความน่าเชื่อถือในการสื่อสาร มีความปลอดภัยสูงตามมาตรฐานสากล โดย Mail.go.thai ให้ mailbox ขนาดใหญ่ พร้อมแนบไฟล์ได้สูงสุดถึง 25 เมกะไบต์ และยังสามารถเข้าใช้งานระบบได้หลายช่องทาง เช่น Webmail Mail Client Mobile Device ทำให้สามารถเข้าถึง Mail.go.thai ได้จากทุกที่ ทุกเวลาและจากทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนตัว แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟน ซึ่งให้ความสะดวกเทียบเท่ากับ Mail Service จากต่างประเทศ นอกจากนี้ อีเมลของ Mail.go.thai ของคุณยังสามารถใช้เป็น Government ID ในการเข้าถึง service และข้อมูลภาครัฐต่างๆ ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องจำ login และ password จำนวนมาก อีกทั้งยังใช้สำหรับพิสูจน์ตัวตน เพื่อความปลอดภัยของข้อมูล เพราะเป็นอีเมลที่ใช้สำหรับภาครัฐเท่านั้น ด้วยความตระหนักถึงความปลอดภัยในข้อมูลภาครัฐ คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2550 ให้ข้าราชการและพนักงานของรัฐ ยุติการใช้จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ของเอกชน โดยเฉพาะของต่างประเทศ โดยให้ทุกหน่วยงานหันมาใช้ Mail.go.thai อีกทั้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของภาครัฐ และลดค่าใช้จ่ายทางงบประมาณของประเทศ ซึ่งนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในความมุ่งมั่นของ EGA ที่จะพัฒนา ส่งเสริมและสนับสนุน การเป็น e-government ของหน่วยงานภาครัฐ เพื่อนำไปสู่การเป็นรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ที่สมบูรณ์แบบ และเพื่อการบริการที่ดีที่สุดต่อประชาชน